สวัสดีเจ้า อันนี้ก็เยียะไว้เลี้ยงหอยเลี้ยงป๋าเนาะ แต่ว่าป๋ายังบ่มีเตื้อเจ้า หอยมีแล้วละจ้ะ แต่ว่าป๋ายังไม่มี ป๋ายังบ่ได้เอามาเตื้อเนาะ ยังบ่ได้ไปเซาะซื้อเตื้อเนาะ ไปเซาะซื้ออยู่ เอามาเลี้ยงกิ๋นเนาะ อันนี้ก็ไก่ อันนี้ก็เป๋นเล้าไก่ ใก้จะแล้วแล้วเนาะ ค้างแหมประตู๋ ประตู๋ยังบ่ได้แป๋เตื้อ หลังคาน่ะยัง ข้างๆ ยังบ่มี แล้วหมดแล้วเนาะ เนี่ย ก็หาเยียะวันนี้วันเดียวเอียกะ สามคนเอียกะเยียะ ตั้งแต่ 4 โมงเมื่อเจ๊า มาเดี๋ยวนี้กี่โมงแล้วบ่ฮู้เตื้อ ยังบ่ได้ผ่อนาฬิกา เนี่ย ไก่มันบ่มีตี้อยู่เนาะ แป๋งหื้อไก่นอนเหียเอียกะ เดี๋ยวนี้ต่อเมื่อค่ำมาก็อากาศมันเย็นเนาะ ต่อเมื่อคืน ก็อีดูมันเนาะ ก็เลยแป๋งหื้อไก่นอนเหียเอียกะ เดี๋ยวนี้แป๋ประตู๋ใก้จะแล้วละ
ใส่เหมือนเดิมพี่
ไก่มีประมาณ 60 ตั๋วเนาะ ตึงแม่ ตึงลูก ตึงไก่น้อยเอียกะ ประมาณ 60 ตั๋ว สวัสดีเจ้า อากาศมันฮ้าวเกิน ต่อเมื่อค่ำมาก็หนาว ต่อเมื่อเจ๊าก็หนาว ต่อเมื่อตอมาก็แดดฮ้าวเหียเอียกะ
ที่จริงเราไม่ต้องมาถูขนาดนี้ก็ได้นะ ออกไปขนาดหน่อยนึงก็ได้นะ มาติด
เนี่ย อยู่ฮ่มเนี่ย ฮ้าวแต๊ฮ้าวว่า ยังปะล้ำปะเหลือเนาะ
นี่ไปค้นอย่างได้เวลาติดอ่ะ เนี่ยมันติดขนาด
อู้กำเมืองตวย อู้ภาษาไทยตวยนะเจ้า อยู่เจียงใหม่เจ้า พอดีวันนี้บ่ได้ไปไหนเนาะ ก็เลยเป๋นเล้าไก่หื้อเอียกะ เดี๋ยวถ้าจะไปขายครัวก็จะไม่มีเวลาเนาะ เจ้า